โอเคครับก็สวัสดีกันด้วยนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับช่อง SatoruYO Minecraft นะครับ ก็วันนี้เราก็อยู่กันใน map 30 วิธีในการตายนะครับทุกคนก็มันก็คือแบบ นั่นแหละฆ่าตัวตาย <laughs> โหขนาดแบบแค่ล็อบบี้เปิดมามันยังแบบมีความแบบโครงกระดูกเลยคิดดูโอเคไปเริ่มเกมกันได้เลยก็ you must re-download map and list ก็คือ two player are not allowed ดู คือบั๊กมันเยอะนะพอเราเล่นหลายคน โอเค ไม่มีอะไรหรอก ไปเลย for damage นะ เลเวล 1 นะ น่าเป็นอะไรที่ดีนะ ก็คือเราต่อขึ้นมาใช่ไหม ดูจากท่าแล้ว ก็จะต่อขึ้นมา แล้วก็ลงมาอย่างนี้ เอ๊ะ โดดเลย <laughs> โดดเลย โดดอีกทีครับ เดี๋ยว fast forward ไปตอนที่ผมตายเลยแล้วกันตาย เอมิลิส โอเค เมื่อกี้ผมก็ตายไปที่เรียบร้อยแล้วนะ ก็ถึงเลเวล 2 เลยนะทุกคน ก็เรากดวัตถุดูนะ ก็คือฆ่าตัวตายนะ คือเราต้องฆ่าตัวตายใช่ไหม ประมาณนี้นะ นี่ทุกคน <laughs> เราอยู่ในน้ำแล้ว ก็มันก็ใกล้ตายแล้วแหละนะ โห คือมันเป็นอะไรที่แบบบันซบชีวิตอะแบบเราต้องมาฆ่าตัวตาย 30 วิธีอะคิดดู เฮ้อผมตายแล้ว โอเค แล้วก็ถึงเลเวล 3 ก็คือ lava fall นะครับ ผมจริงๆผมรู้มาแล้ว คือ lava fall เราจะต้องกระโดดลงไปตรงลาวานะ ดูจากชื่อก็รู้แล้ว <laughs> อ๋อ คือถ้าเราไปโดนในตรงอันนั้นอะ pressure plate เราน่าจะวาร์ปกลับมาใช่ไหม อย่างยากเลยทุกคน โห ผมไม่ค่อยเล่น dropper เป็นอะสวยงามทุกคน anti-gravity อ๋อ นี่ไง เอ๊ะ มัน anti ยังไงวะในเมื่อเป็น night vision มาลองดู เฮ้ย อ๋อ ดูนะทุกคนเลข 4 มันกลับด้านด้วยอ่ะ เออว่า สร้างสรรค์ สร้างสรรค์ แต่ทุกคนดูอะไรนิดนึงนะ คือป้ายวัตถุดูมันถูกด้าน แล้วก็กล่องมันถูกด้านนะ ก็เป็นอะไรที่ไม่สมจริงนะ แต่ไมค์ครับมันก็ทำไม่ได้แหละ ผมเข้าใจ ก็เดี๋ยวเราก็ลงมาเรื่อยๆให้เราตายนะ <laughs> เดี๋ยวรออีกนิดเดียว สวย redstone โอ้โห <laughs> ผม redstone กระจอกมากเลยอะ ทำไงดีวะ ผมไม่รู้ว่าไอ้วงจรพวกนี้ผมจะฆ่าตัวตายยังไงอะ ธนูเหรอ นี่เป็น เดี๋ยวเราจะใส่ไปประมาณนี้ ใส่ไปประมาณนี้ สวย แล้วก็มาอย่างนี้นะ โอเค แล้ววิธีการทำวงจรกระพริบก็ปุ๊บแบบนี้ โอ้โห โอ้ โอ้ตาย โอเคทุกคน เป็นวิธีฆ่าที่ตาย The ball of fire place the nature อ๋อ ก็คือเราเผาตัวเองตายนั่นแหละ เอ๊ะ ผมวางที่ที่ไม่ควรวางนะ แป๊บนึงนะ ผมทำผิด ผมไม่น่าไปวางบนนั้นเลยอะ นี่ทุกคน เรามาตายกันเถอะครับ เออ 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 ตาย Key the tree tap มันมีอะไรอะ ตัดต้นไม้อะ ทำไมอะ ตัดต้นไม้ ก็ตัดต้นไม้ อ๋อ ผมว่าละ ผมว่าละ <laughs> โอ้ แมประเบิดหมดเลย Anvil อ๋อ โอเค นี่คือสิ่งที่บาดใจมาก คือพอเราแบบผมชอบทำโต๊ะเอนชาร์ผมจะทำ Anvil เลยแหละใช่ไหมในแมปเอาชีวิตรอดอะ ดูนะ แล้วผมก็จะชอบโดนเงี้ย เดี๋ยวผมไปเอา pickaxe มาแป๊บ เอาสูงสุดเลย เอาสูงสุด เปาะ สวยทุกคน ก็มาถึงเลเวล9แล้วนะ The Void Base ทำไมอะ ผมจะวางเงี้ยเหรอ ทำไมอะ เฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยว แป๊บนึง เอาของในกล่องก่อน เป็นกลางวันกลางคืนเหรอ Time Changer เดี๋ยว disable ไปทิ้ง โอเค มันจะได้เป็นเวลาปกติ เดี๋ยวผมปรับเป็น night นะทุกคน ก็งง เอ๊ะ ทำไมตอนกลางคืนมัน you can sleep only at night โอเค มา เราจะมานอน แล้วมันมีอะไรแค่นอน มันก็ไม่มี อ๋อ โอเค jump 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 กะจะโชว์สเต็ป moonwalk นิดหน่อยตายเฉยเลย โอเค ทุกคนก็มาถึงเลเวล10นะ The Nether ทำไม The Nether มีอะไร Diamond Pickaxe อ๋อ ก็คือ มันขุดเร็วไหม โห อย่างเร็วเลย ขุด obsidian ผมไม่เคยสัมผัสความเร็วขนาดนี้มาก่อน โอ้โห โคตรเร็ว จุดเลยนะทุกคน เราจะเข้า Nether กันนะครับลาวาตายแล้วกัน มันน่าจะไม่มีอะไรเลยนะ ไอ้ด่านเนี้ย โอ้ โอ้ ทำไมมันสูงเกิน โห โอ้ The end you are not finished เฮ้ย มันมีมุกด้วยว่ะ คือมันคืออะไรนะ สถานที่ The end อ่ะ อันเนี้ยคือ The end แต่เขาไม่ได้บอกว่า อ่ะ มันไม่ใช่ The end แบบนั้นนะ เดี๋ยวเราก็มาครับ อ้าว ทำไมไม่ได้อ่ะ แป๊บหนึ่งนะ เราต้องใช้นี้เหรอ อันนี้ อันนี้ปะ อ๋อ มันพอดีน่าจะใช่แหละ อ๋อ ใช่ เออ ผมไม่ได้เข้า The End นานเกินว่ะ โอ้เย่โอ้มังกรสอยผมด้วย <laughs> เมื่อกี้มังกรมาสอยผมด้วยอ่ะ โอเคก็ถึงเลเวล12นะ The Archer Accident ก็ Archer ก็คือนักธนูก็ ยังไงวะ ยิงให้สะท้อนกับตัวเองเหรอ ยังไงวะ ยิงขึ้นฟ้ามันย้อยออกมาได้เหรอ เอาได้เหรอผมเพิ่งรู้นะว่า Minecraft ทำงี้ได้อะ มาตายกันเถอะทุกคน อ๋อถ้าสูงมันจะไปปักกำแพงใช่ไหม ตายเออสวย ตาย <laughs> ฮังเกอร์โอ้ของเยอะแล้วเนี่ยเรา นี่นะทุกคน โดมาให้หมดเลย นี่กิน กิน โอ้โหหิวอย่างเร็วอะทุกคนแต่ ซูมเข้าไปนะทุกคนเดี๋ยวผมซูมเข้าไปให้คือโหดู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  ตอนนี้หิวมากๆนะทุกคนเดี๋ยวผม กินนี่ก่อน กิน hunger เยอะๆไปเลย ให้หมดที่เขาให้นะ เมื่อไหร่จะตายนะ โอ้นัดสุดท้ายแล้วแหละบ๊ายบายครับทุกคน <laughs> Ender Pearl ผมรู้นะว่า Ender Pearl เขาต้องการอะไร เดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวให้คนตัดต่อซูมให้นะว่าผม Ender Pearl ผมคลิกกี่ครั้ง นี่ แป๊บนึงมันไม่เห็นคลิกด้านขวา โอ้จบแล้วไม่เห็นคลิกด้านขวา โอเคอันนี้เราต้องทำอะไรอ่ะเขาให้water bottle มาเขาให้ทำอะไรอ่ะ Guess which potion give you which hat งั้นใส่ผมใส่ไปก่อนแล้วกัน มันมีอะไรอ๋อโอเค <laughs> โอเค game mode เลยเนี่ย เอาเป็น hard เลยแล้วกัน ผมจะตายเลยทุกคน Goodbye ทำไมผมไม่ตายสักทีอ่ะ โอ้ speed เยอะอยู่เนี่ย งั้นเดี๋ยวผม ฆ่าตัวตายเลยแล้วกัน <laughs> ไม่ตายสักที Suffocate คืออะไรอ่ะ อ๋อ ไม่รู้ว่ะ เดี๋ยวให้ขึ้นคำแปลขึ้นมาแล้วกันว่าคืออะไร ผมไม่รู้เหมือนกัน อ๋อ โอเค เอาทรายมาถมหัวใช่ไหม ก็จะเป็นประมาณนี้ แล้วก็แบบนี้ใช่ไหม โอ้ ตายเร็วกว่าไอ้ยาพิษเมื่อกี้อีกอะ <laughs> What to do เอ้า แล้วจะรู้ไหมล่ะ what to do อะ What to ฮะ ฮะ โอเค ก็ได้ Witchery ก็ witch ก็คือแบบ น่าจะเป็นนักผสมยาเลยนะ เนี่ยใส่หมวก witch ใหม่ หมวก witch เราอยู่นี่นะทุกคน <laughs> โอเค วันนี้ SatoruYO จะมาเป็น นักปรุงยานะครับ เดี๋ยวผมจะตักน้ำแบบแรงดันสูงให้นะทุกคนดูการ CPS คลิกข้างขวาผมนะ มันอาจจะไม่ได้เร็วขนาดนะ เพราะว่าตอนนี้ผมใช้เมาส์ทำงานอยู่อะ <laughs> โอเคมาทุกคนเราก็ได้ยาแล้วจริงๆเราไม่ต้องทำเยอะอย่างนั้นก็ได้นะ นี่แค่ขี้โม้ไปเล่นๆนั่นแหละทุกคนเราก็ได้ยาอีกล็อตหนึ่งเป็นที่เรียบร้อยซึ่งจริงๆเรากินนัดเดียวแตกเลย <coughs> โอเคก็ถึงหลาดที่19 look up ทำไม ไม่มีอะไร ทำไมมันไม่เห็นยิงอะไรออกมาเลย โอ้ แมปนี้ก็เนาะ What the sound ทำไมอ่ะ ระเบิดหลายรอบแล้วนะ <laughs> ระเบิดหลายรอบแล้วนะ Pig Tunnel อ๋อ น่าจะเป็นอย่างนี้ไหม ให้ผมขี่หมูอะ ทางเข้าอยู่ไหนวะ <coughs> โอ้ วันนี้มีสเลดนิดหน่อยนะ มาไหม อ๋อ เข้าใจแล้ว ผมเพิ่งเข้าใจวิธีการขับหมูวันนี้อะ แล้วเราก็ล่วงตาย <laughs> โอ้ แมป ลาวาจัมป์ ในนี้มีอะไร แล้วเราต้องทำไง spawn horse อ๋อ โอเค โอ้โห หัวติดลาวา โอ้ ตาย โอเค โอเค something await up here มีอะไรอยู่ข้างบนอ่ะ What to do falling from the sky มา มีอะไรจะมาตกมาอีกอะมาดิ คือผมงงกับการที่แบบเขาเล่นแต่ TNT อะ <coughs> โอ้แคคตัสเต็มไปหมดเลยอะ ตาย ตาย คือผมเคยได้ยินคนเขาแซวกันอยู่นะว่าแบบไปครับโดนแคคตัสแล้วตายใช่ไหม แต่พอเราถือในมือทำไมมันไม่เจ็บล่ะ มันก็เป็นอะไรที่น่าคิดอยู่นะ auto kill อ่าฮะ โอเค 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 command งี้ก็ได้ Deadly Music Deadly Music มันจะเหมือนเพลงเรียกว่าอะไร เพลงที่ฟังแล้วแบบมีคนฆ่าตัวตาย เพลงเลยนะ จำไม่ได้ว่ะ แต่มีเพลงหนึ่งอ่ะ อ๋อ โอเค โอเค แค่ฟังต้นเพลงก็ตายเลย Cool Stage Stage แปลว่าเวทีงั้นเหรอ นี่มันไม่ใช่เวทีนะ โอเค ตายอย่างนี้ก็ได้ Wolf Attack ก็คือ ตายด้วยหมาป่านะ ทุกคนดูซีพีที่ผมคลิกนะ เดี๋ยวผมจะคลิกให้หมาป่ามันออกมา นี่ ดู CPS ของเดี๋ยวผมจะเสกหมาป่ามานี่ แซววิธีการให้หมาละค่าทุกตัวฆ่าเรานะ ตีหนึ่งตัวครับ <laughs> โอ้โห คือเมื่อก่อนผมกลัวมากเลยพวกซอมบี้กับไอหมาป่าโกนเนี่ยคือแบบ ก๊อปปี้ ด่านที่28โอเค น่าจะไอเดียตันเลยนะ เท่าที่รู้ โอเคมา spawn ซอมบี้ pigman กัน แล้วมันมาติดเลยตรงนี้เนี่ย มาผมจะเสกมาให้หมดเลยนะ เพื่อความ lag ของเครื่องนะ ซึ่งทุกคนก็ดู frame rate ได้ที่ข้างบนนะว่า frame rate ผมเท่าไหร่ ซึ่งตอนนี้ก็อยู่ที่100เดียวนะ <laughs> ปกติมันอยู่ที่500มาเลย มาเลย เอ้ย What's come down from the storm ทำไมอะ What to do อ๋อเราตายฟ้าผ่าใช่โอเค แล้วมันก็สร้างสรรค์เนี่ยนะ อ้าว จบแล้วเหรอ อ๋อ ก็ขอบคุณแบบนี้ด้วยนะครับที่ทำให้เรามาอัดคลิปในวันนี้ ก็สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe นะครับทุกคน กดแชร์ด้วย ถ้าอยากให้เพื่อนๆดูนะ ซึ่งเดี๋ยววิดีโอ 200 ซับ มันออกแล้วหรือยังนะ ผมไม่แน่ใจว่า <coughs> มันจะออกหรือยัง ผมไม่รู้หรอกว่าคลิป 200 ซับกับคลิปนี้ไหนจะออกก่อนกัน ก็ ขอบคุณสำหรับ 200 ซับด้วยนะครับ ก็เกไปแล้ว แล้วก็บ่อยเกินเกไปแล้วจริงๆ